ทัวร์จีน 2568 Travel around by Shall We ที่สุดแห่งยูนนาน ครบ 4 เมืองหลัก คุนหมิง ต้าหลี่ แชงกรีล่า ลี่เจียง 6 วัน 5 คืน พิชิตภูเขาหิมะมังกรหยก พร้อมบริการพิเศษ ไม่ลงร้าน และรวมรถขนกระเป๋า ให้คุณเที่ยวสบายใจที่สุด เราขอเสนอโปรแกรมสุดพรีเมียม 6 วัน 5 คืน ที่จะพาคุณเจาะลึก 4 มิติแห่งความงามของมณฑลยูนนาน เริ่มต้นที่เมืองแห่งฤดูใบไม้ผลิ คุนหมิง สู่ต้าหลี่ อารยธรรมโบราณ แชงกรีล่า ดินแดนทิเบตน้อย และจบด้วยไฮไลท์ที่ลี่เจียง เมืองมรดกโลก และภูเขาหิมะมังกรหยก ทริปนี้ถูกออกแบบมาเพื่อนักเดินทางที่เน้นคุณภาพ คือ ไม่ลงร้านช้อปปิ้ง และรวมค่ารถขนกระเป๋าในวันเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง ให้คุณเที่ยวได้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการช้อปปิ้งที่ไม่จำเป็น และการขนย้ายสัมภาระให้จำเป็น รายละเอียดทัวร์ มหาบุรุษแห่งยูนนาน 4 เมือง 6 วัน ทริปนี้คือการเดินทางที่รวมเอาสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกของยูนนาน ไว้ในโปรแกรมเดียว สัมผัสความหลากหลายทางภูมิประเทศและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง ไฮไลท์ธรรมชาติ และการแสดงระดับโลก ภูเขาหิมะมังกรหยก ประสบการณ์ที่ต้องมาพิชิต เราพาคุณขึ้นกระเช้าไฟฟ้าสู่จุดชมวิวเหนือระดับน้ำทะเลกว่า 4,500 เมตร สัมผัสความยิ่งใหญ่ของหิมะขาวโพลนบนขุนเขาถึง 13 ลูก ที่งดงามราวกับมังกรขาวบนฟากฟ้า วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ ความตื่นเต้นสูงสุด และการเก็บภาพความทรงจำอันยิ่งใหญ่ โชจังอี้โหม ชมการแสดงกลางแจ้งอันตรการตา ท่ามกลางฉากหลังภูเขาหิมะมังกรหยก ถ่ายทอดวิถีชีวิตชนเผ่าลี่เจียง ด้วยนักแสดงท้องถิ่นกว่า 600 คน วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ ความประทับใจทางศิลปะและวัฒนธรรมชนเผ่า ช่องแคบเขาเสือกระโจน ชมความเชี่ยวกราดของแม่น้ำแยงซีที่ไหลลงมาจากแม่น้ำไซทอง พร้อมรวมค่าบันไดเลื่อนให้คุณขึ้นลงได้สะดวกสบาย วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ การสัมผัสพลังธรรมชาติที่น่าเกรงขาม และทัศนียภาพที่สวยงาม มรดกโลกและดินแดนทิเบตน้อย เมืองเก่าลี่เจียง หรือด้าเยี่ยนเจิน เดินเล่นในเมืองโบราณมรดกโลกอายุกว่า 800 ปี สถาปัตยกรรมไม้แบบดั้งเดิม ช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมือง และสัมผัสวัฒนธรรมชนเผ่านาซี วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ การย้อนเวลาสู่ความคลาสสิก และความสุขจากการช้อปปิ้ง เมืองเก่าต้าหลี และเจดีย์สามองค์ ชมเจดีย์สามองค์แห่งวัดฉงเซิน สัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของเมืองต้าหลี่ ที่รอดพ้นจากแผ่นดินไหวมาได้ และเดินเที่ยวในเมืองเก่าที่ยังคงกลิ่นอายวัฒนธรรมชาวไป่ วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ การเข้าใจในประวัติศาสตร์และสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา แชงกรีล่า และวัดซงจ้านหลิน เดินทางสู่ดินแดนแห่งความฝัน แชงกรีล่า เยี่ยมชมวัดซงจ้านหลิน วัดลามะที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในยูนนาน มีรูปแบบคล้ายพระราชวังโปตลา สัมผัสจุดธงมนต์อธิษฐานของชาวทิเบต วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ การสัมผัสจิตวิญญาณและความศรัทธาแบบทิเบตอย่างใกล้ชิด ไหว้พระขอพรและสถานที่สำคัญในคุนหมิง วัดหยวนทง วัดที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในคุนหมิง มีอายุเกินพันปี โดดเด่นด้วยสระน้ำกลางลานและศาลาแปดเหลี่ยม สำคัญอย่างยิ่งที่วัดนี้ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองที่อัญเชิญมาจากประเทศไทย วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ การไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคล และความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต ตำหนักทองจินเตี้ยน ชมสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยทองเหลืองหนักถึง 380 ตันแห่งเดียวในจีน สวนน้ำตกคุนหมิง ชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของคุนหมิง น้ำตกขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ สรุป เหตุผลที่คุณต้องไปทริปนี้ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ ทริปนี้มอบประสบการณ์ยูนนานแบบ All in One ในราคาเริ่มต้นที่คุ้มค่า ด้วยการรวม 4 เมืองหลักไว้ใน 6 วัน พักโรงแรม 4 ดาว รวมอาหาร 14 มื้อ พิเศษ สุกี้แซลมอน สุกี้เห็ด บริการพิเศษ ไม่ลงร้าน รวมค่ารถขนกระเป๋าสำหรับวันเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง ให้คุณท่องเที่ยวได้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการช้อปปิ้งที่ไม่จำเป็น และการขนย้ายสัมภาระให้จำเป็น บรรยากาศที่จะได้รับคือ คุณจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นสบายตลอดปีของคุนหมิงและลี่เจียง ไปจนถึงความหนาวเย็นของที่ราบสูงในแชงกรีล่า บรรยากาศของทริปเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ความศรัทธาอันลึกซึ้ง และเสน่ห์ของเมืองโบราณ นี่คือการเดินทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการความหลากหลายและคุณภาพในทุกรายละเอียด ราคาเริ่มต้นและการจอง ราคาทัวร์เริ่มต้นเพียง 15,900 บาท ช่วงพีคปีใหม่ 29 ธันวาคม ถึง 3 มกราคม 69 ราคา 25,900 บาท ข้อควรทราบ ราคานี้ยังไม่รวมค่าทิปไกด์ 1,500 บาทต่อท่าน พิเศษ ทริปนี้ไม่ลงร้านช้อปปิ้ง รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมา กรุ๊ปส่วนตัว เพื่อให้ทริปของคุณสมบูรณ์แบบที่สุด บริษัทชาววีทราเวลจำกัด ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ททท 11/11272 โทร 097889145 Line J9463 ทริปเดียวเที่ยวครบ 4 เมืองไฮไลท์ของยูนนาน พร้อมออปชั่นสุดพิเศษ สนใจรีบทัก รีบจองเพื่อล็อกที่นั่งคุณภาพก่อนเต็ม